ขนมจีนน้ำยาค่ะ วันนี้เราทำเป็นน้ำยาลูกผสมนะคะ ไม่ป่าแท้แล้วก็ไม่กะทิแท้นะคะ เราจะใช้กะทิผัดเครื่องแกงนะคะ เสร็จแล้วเราจะไม่เติมกะทิอีกเลยนะคะ ก็จะเป็นเติมแบบน้ำซุปค่ะ ก็จะเป็นน้ำยาลูกผสมนะคะ ไม่ป่าแล้วก็ไม่กะทิค่ะ แต่ก็จะออกแนวกลมกล่อมนะคะ ก็จะเป็นวิธีทำที่ทำง่ายๆ มีอะไรอยู่ในครัวอยู่ในบ้านก็เก็บออกมาทำนะคะ เครื่องแกงก็จะมี หัวหอมกระเทียมใบมะกรูดตะไคร้พริกแห้งกระชายแล้วก็ข่านะคะ และวันนี้เราจะทำเป็นน้ำยาไก่ค่ะ ก็นำเครื่องเทศเครื่องแกงต่างๆใส่ลงไปในหม้อน้ำเดือดเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่สะโพกไก่ลงไปต้มค่ะ จะใช้เป็นส่วนไหนของเนื้อไก่ก็ได้นะคะ พอดีว่าเรามี เอ่อเป็นช่วงสะโพกไก่อยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็เก็บออกมาทำค่ะ สำหรับปริมาณต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็กะเอาตามนี้เลยนะคะ อันนี้เราก็จะกะกะใส่ลงไปอย่างละนิดอย่างละหน่อยนะคะ เพราะว่าจะทำแค่เอ่อเป็น สูตรทำหม้อเล็กๆนะคะ สำหรับอยู่กันสองคนค่ะ ก็ไม่ได้ทำเยอะนะคะ ก็จะกะกะใส่อย่างละนิดอย่างละหน่อยทำประมาณนี้นะคะ เมื่อต้มประมาณ สิบห้า นาทีนะคะ ก็ตักเนื้อไก่ออกมานะคะ เสร็จแล้วก็ตักเครื่องเทศออกมาด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปตำผสมกับเนื้อไก่นะคะ ก็จะฉีกเนื้อไก่ออกเอาแต่เนื้อนะคะ สำหรับไก่นะคะ เพื่อนๆสามารถใส่เป็นเฉพาะเนื้อไก่ไม่ต้องมีกระดูกก็ได้นะคะ อันนี้พอดีว่าเราต้องการให้เขามีกระดูกไปต้มในน้ำซุปนะคะ ก็เลยใส่ลงไปทั้งกระดูกค่ะ แล้วก็มาแกะเอาเนื้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะนำเนื้อไก่ไปสับๆๆแล้วก็ตำกับเครื่องพริกแกงที่เราต้มไว้นะคะ เมื่อสับเนื้อไก่ได้พอหยาบแล้วนะคะ ก็ใส่ครกลงไปตำผสมกับเอ่อเครื่องแกงที่เราตักออกมาวางไว้เลยค่ะ ครกก็จะเล็กไปนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีครกใบใหญ่ๆก็สามารถใช้ครกใบใหญ่ๆตำได้เลยนะคะ ก็จะได้ตำสะดวกกว่านี้ค่ะ อันนี้ครกใบเล็กๆนะคะ ก็ตำลำบากหน่อยนะคะ ก็ตำพอหยาบๆนะคะ ไม่ต้องละเอียดมากค่ะ เพราะเราจะทำเป็นน้ำยาแบบลูกผสมนะคะ น้ำยาป่าผสมกะทิประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมผัดพริกแกงกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้เป็นพริกแกงสำเร็จรูปผสมช่วยด้วยนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติที่มีความอร่อยลงตัวอยู่แล้วนะคะสำหรับ สำหรับพริกแกงน้ำยาสำเร็จรูปนะคะ ก็หาซื้อได้ในซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปค่ะ น่าจะมีขายทุกๆที่นะคะ แต่ถ้าไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามีเครื่องเทศที่ต้มกับไก่อยู่แล้วนะคะ อันนี้เราใส่เสริมเพิ่มให้รสชาติเขาเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นค่ะ นัวยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ ใส่พริกแกงน้ำยาลงไปผัดกับกะทินะคะ ก็ประมาณ สองสาม ช้อนโต๊ะนะคะ พูนๆค่ะ กะว่าใส่ให้พอนัวนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผัดรวมกะทิกับพริกแกงน้ำยาผัดรวมกันนะคะ เมื่อผัดรวมกันแล้วก็ใส่เครื่องแกงที่เราตำโขลกกับเนื้อไก่ต้มไว้นะคะ นำลงไปผัดรวมกันอีกทีค่ะ ผัดรวมกันคลุกเคล้าให้เข้ากันดีนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อไก่สดลงไปด้วยค่ะ ถ้าไม่มีเนื้อไก่สดก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้เรามีอยู่นิดนึง ก็เลยจะใส่ลงไปด้วยค่ะ เพื่อเพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ เราก็จะมีเอ่อเนื้อไก่ชิ้นไก่เวลาที่เราตักรับประทานไปด้วยนะคะ ผัดรวมคลุกเคล้าให้เข้ากันดีค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาปรุงรสกันค่ะ ก็ใส่ชูรสไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ หรือจะไม่ใส่ก็ได้นะคะ ก็น้ำปลาไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พริกแกงเขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะคะ เราจะยังไม่ใส่น้ำปลาเยอะค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำซุปที่เราเก็บพักไว้นะคะ เติมลงไปในหม้อแล้วก็คนผสมให้เข้ากันดีค่ะ ต้มทิ้งไว้ให้เดือดให้เนื้อไก่สุกค่ะ ก็ต้มต่อประมาณ ห้า นาทีหรือ สิบ นาทีนะคะ ให้ไก่สุกดีค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะมาเติมน้ำตาลประมาณ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อเพิ่มรสชาติให้มีรสกลมกล่อมมากยิ่งขึ้นนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบที่จะใส่น้ำตาลเลย ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ชิมดูแล้วก็ปรุงเพิ่มเติมตามรสชาติที่เราชอบนะคะ และเราก็จะเสิร์ฟคู่กับผักสดๆแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็คือผักอะไรที่เรามีอยู่ในตู้เย็นนะคะ ก็สามารถนำออกมาเอ่อทานกับขนมจีนน้ำยาสูตรนี้ได้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักที่มีอยู่ในตู้เย็นนะคะ เราก็นำออกมาหั่นๆ นำมารับประทานคู่กันค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆมีผักอย่างอื่นนะคะ ก็สามารถนำมาทานคู่กับขนมจีนน้ำยาสูตรนี้ได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำยาลูกผสมนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรที่ทำจากเนื้อไก่นะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆต้องการที่จะทำด้วยเนื้อปลา ปลาสดหรือปลาทูก็ได้นะคะ ก็ทำได้เลยค่ะ